เอาเหนียวเลยวะ
คุณเป็นผู้ชมคุณมีผู้ชมเยอะมากแต่คุณปิดไม่เป็นเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลยอะ
นั่นแหละสิก็ผมพูดแค่ว่าเออวันงานเรียกมันสวยทำให้วันที่เราได้เจอกันอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันผมก็ให้ไป4232สองตัวเนี้ย แต่ก็มา แต่ก็ถูกกันเต็มที่เลยในด้อมไหนตาถูกกันทุกคนเลย เกือบทุกคน
ผมก็ให้คุณไม่ต้องมาคุยหรอก
อะไรนะ
ผมทำอย่างนี้ด้วยนี่ผมทำงี้ด้วยผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไร
ก็ผมก็ให้ผมผิดอะไรแล้วผมก็ให้ผมผิดอะไรผมก็ให้เหมือนกันผมก็แม่นเหมือนกัน
ไม่มีใครแม่น
มาเอาวันนี้คุณมาคุณท้าไม่พูดเลยเลยเหรอคือคุณแบบมั่นใจมากเลยใช่ไหมว่าคุณแบบสุดยอดอะไรเงี้ย อ้าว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  ทุกคน นี่เขาท้าด้วยเราไม่ตั้งตัวนะแล้วเราจะทำไงกันดี พี่จะเอ๋ว่าไงดีครับ
ผมพูดไม่
พี่แอนอยู่ไหม
เก่งนะปล่อยให้เขาพูดไป
โอ้โห คือเอาจริงนะมีของดีไงเขาก็เลยแบบเขาไม่ต้องพูด
ไม่มีผมไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีอะไรเลยผมมาแบบ ผมก็มาแบบว่าอยากลองไงว่า เช็คเรตติ้งดู
อืม
เห็นนั่งไลฟ์นานแล้วด้วยไงโอ้ขอบคุณเค
อ่าใช่ก็คืออะไรนะอะไรนะคุณพูดอะไรคุณพูดอะไร
เห็นนั่งไลฟ์นานแล้วไง
อ๋อครับขอบต้องขอบคุณมากที่เข้ามาดันผมนะป๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงผมก็สู้ป๋าไม่น่าจะสู้ป๋าไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะว่า300แล้วป๋าไป800กว่าแล้วอะ
ผมเหมือนจะบวกตลอดไปแล้ว
อ๋อติดต่อมาทำการแสดงที่เบอร์ไหนที่เบอร์ติดต่อที่หน้าเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีได้เลยครับ เขาเตรียมตัวมาดีใช่พี่เอ๋พี่จ่าเอ๋ว่าไง